นี่นะครับ ที่อยู่มีเสือกไม่อยู่
ที่ไม่จริง
เสือกไปอยู่ในช่องกำแพงช่องฝา ต้องเรียกหน่วยกู้ชีพอรินทราชมา เจาะ
ทารุณทราช
ทารุณทารุณกรรมราชมาเองกับมือ อ่าเดี๋ยวรอดูผลนะ ใครจะไปเลี้ยงติดต่อได้นะครับ เอาไปส่งถึงบ้านเลย
เริ่มต้นที่สามพัน
เริ่มต้นที่สามพัน
ไง
เจอไหม
มาแล้ว
ไม่มีที่อยู่ ถ้าล้วงเข้าไปได้แผลนะพี่ว่า
มันจะกัดไหมเนี่ย
แล้วมันให้มันเดินมันออกมาเองมันแน่นเลยเหรอครับ แล้วลูกแมวน้อย เอามาเร็วออกมาเร็ว
มาแล้วเหรอเดินแล้วเหรอ
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วมาเร็ว ให้ลูกมา มาเร็ว มาเร็ว จ่ายตังค่าฝาด้วยค่าช่างด้วย
น่ารักจัง
เอาเลยนะครับใครสนใจจะประมูลนะครับ ทำหมูกระทะก็ได้
แมวกระทะ
แมวกระทะก็ได้ นี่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 ไอตัวดีเนี่ยเข้าไปอยู่ในฝาเนี่ย
แมวหั่น
เอามาเร็ว มา อย่าย่างกินไส้เข็ดเลยมึง อ่าใครจะซื้อหวยก็ซื้อนะครับ เข้าไปได้ไงเนี่ยฮะ พอขึ้นมาถึงนะครับนี่แม่นมครับแม่นมนี่ชื่อเมย์นะ แม่นมแต่ว่ารักนมลูกมานะไม่ใช่นมโรงเรียน
ท่าขี้เหร่
เอากิน
ท่าขี้เหร่ โอ้ยโอ้ย
อ่าเห็นไหม กินเลยลูก
ขอบคุณครับ
มันหิวเออมันหิวเหรอ
มันในนี่
แต่เดี๋ยวนี้คนนี้ แม่นมนะคะ ลงทุนซื้อขวดนมกันค่ะคนละสิบบาท